พระเจ้ามังระนะครับสวรรคตอย่างกระทันหันในปีพ.ศ. 2319 พระชนมายุเพียง 39 ปีครองราชย์ได้ 12 ปี โดยก่อนจะสวรรคตนะครับพระองค์ลังเลที่จะมอบราชบัลลังก์ให้แก่พระเจ้าจิงกุจาเนื่องจากทรงเห็นอุปนิสัยตั้งแต่เด็กว่าชอบดื่มสุราและมีอารมณ์ฉุนเฉียวโหดร้ายครั้นจะยกราชสมบัติให้ราชบุตรองค์รองที่ชื่อว่าเจ้าชายแฉลงจาซึ่งมีสติปัญญาดีและอ่อนโยนกว่าก็คิดว่าพระเจ้าจิงกุจาต้องไม่ยอมเป็นแน่ไม่แคล้วคงเกิดสงครามระหว่างพี่น้องมังระจึงได้ตัดสินพระทัยมอบราชสมบัติให้แก่พระเจ้าจิงกุจาโดยหวังว่าเมื่อได้สมบัติแล้วคงไม่คิดทำร้ายน้องแต่ครั้งนี้มังระคิดผิดเมื่อพระเจ้าจิงกุจาได้ราชสมบัติแล้วก็สั่งปลดอาเซวุนกี้ซึ่งในสมัยของพระเจ้ามังระนะครับอาเซวุนกี้เนี่ยเป็นแม่ทัพคู่พระทัยเลยล่ะครับแล้วก็ตอนที่พระเจ้ามังระสวรรคตนะครับอาเซวุนกี้เนี่ยก็กำลังยกทัพมาตีกรุงธนบุรีของพระเจ้าตากนะครับแต่พอรู้ข่าวว่าพระเจ้ามังระสวรรคตอย่างกระทันหันเนี่ยอาเซวุนกี้ก็เลยต้องยกทัพกลับอังวะแต่ก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าพอพระเจ้าจิงกุจาเนี่ยได้ราชบัลลังก์ก็สั่งปลดอาเซวุนกี้ออกจากการเป็นแม่ทัพใหญ่เพราะจิงกุจาเนี่ยกลัวว่าอาเซวุนกี้อาจจะเป็นภัยต่อราชบัลลังก์แต่เรื่องที่น่าเศร้ากว่านั้นก็คือจิงกุจาเนี่ยก็ระแวงพระอนุชาเหมือนกันนะครับว่าจะคิดแย่งราชสมบัติจึงสั่งให้นำเจ้าชายแฉลงจาเนี่ยไปประหารเลยล่ะครับจากนั้นนะครับจิงกุจาเนี่ยก็ได้ทำการราชาภิเษกตัวเองขึ้นในวันที่ 10 มิถุนายน พ.ศ. 2319 ก็คือ 9 ปีหลังจากที่อยุธยาเสียกรุงสรุปนะครับก็คือจิงกุจาเนี่ยก็ได้ขึ้นครองราชย์ต่อจากพ่อของตัวเองก็คือพระเจ้ามังระนะครับแต่ก็มีการฆ่าน้องของตัวเองเพื่อที่จะได้ไม่เป็นเสี้ยนหนามต่อราชบัลลังก์หลังจากจิงกุจาครองราชย์เพียง 5 ปีนะครับก็ถูกเชื้อพระวงศ์พระองค์หนึ่งที่มีชื่อว่าหม่องหม่องซึ่งเป็นลูกของพระเจ้ามังลอกนะครับก็คือลูกพี่ลูกน้องของพระเจ้าจิงกุจานั่นแหละครับหม่องหม่องนะครับได้ทำการก่อรัฐประหารยึดพระราชวังในระหว่างที่จิงกุจาไปสักการะพระพุทธรูปสิงหดอที่ทางตอนเหนือโดยได้รับความช่วยเหลือจากขุนนางและเชื้อพระวงศ์หลายคนรวมทั้งอาเซวุนกี้ที่ทนต่อการบริหารราชการของจิงกุจาไม่ได้รวมทั้งต้องการแก้แค้นจิงกุจาที่ได้ทำการปลดตนเองออกจากแม่ทัพซึ่งข่าวคราวนะครับก็ได้มาถึงจิงกุจา จิงกุจาก็เลยคิดจะหนีไปอาศัยอยู่ที่เมืองกระแซแต่ก็เป็นห่วงพระราชชนนีจึงลอบลงมาใกล้เมืองอังวะแล้วมีหนังสือเข้าไปทูลให้ทราบว่าจะหนีไปเมืองกระแซแต่พระราชชนนีเขียนห้ามปรามว่าลูกเกิดมาในเศวตฉัตรกรุงอังวะนี้หากจะต้องตายก็ตายเสียในกรุงอังวะอย่างพระมหากษัตริย์เถิดอย่าหนีไปพึ่งบุญในเมืองน้อยให้เขาส่งกองทัพตามไปจับนั้นมันไม่ควรจิงกุจานะครับจึงได้สติเกิดความองอาจกล้าหาญทรงเดินนำเหล่าข้าราชบริพารกลับมาประหนึ่งเสด็จกลับมาจากการประพาสคืนสู่พระนครพวกไพร่พลที่รักษาประตูเมือง เห็นจิงกุจาเสด็จกลับมาโดยไม่หวาดหวั่นต่อภัยอันตรายก็พากันเกรงกลัวในพระบรมเดชานุภาพไม่มีใครกล้าจับหรือต่อสู้แม้เสด็จเข้ามาในตัวเมืองแล้วก็ไม่มีใครต้านทานพระองค์เลยพอเรื่องมาถึงอาตวนวุ่นนะครับซึ่งเป็นพ่อของอดีตมเหสีจิงกุจาเนี่ยซึ่งจิงกุจาเนี่ยได้เคยฆ่าลูกของอาตวนวุ่นนะครับทำให้อาตวนวุ่นเนี่ยไม่ชอบจิงกุจาเป็นอย่างมากอาตวนวุ่นจึงคุมไพร่พลของตนมาล้อมจับพระเจ้าจิงกุจาจากนั้นอาตวนวุ่นก็เลยลงมือสังหารพระเจ้าจิงกุจาจนสิ้นพระชนที่เมืองอังวะจากนั้นนะครับพระเจ้ามังมองก็ได้ขึ้นครองราชย์ในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2325 แล้วก็ได้แต่งตั้งอาแซวุ่นกี้กลับมาเป็นอัครมหาเสนาบดีอีกครั้งแต่พระเจ้ามังมองนะครับอยู่ในอำนาจได้เพียง 7 วันเท่านั้นหลังจากที่ม่องไวเจ้าเมืองบโดนซึ่งเป็นพระราชโอรสพระองค์หนึ่งของพระเจ้าอลองพญาก็คือมีศักดิ์เป็นอาของพระเจ้าหม่องมองนะครับก็ได้ยกทัพเข้ามาทำการปราบปรามพร้อมทั้งกำจัดกลุ่มผู้ที่สนับสนุนพระเจ้าหม่องมองและพระเจ้าจิงกุจาด้วยการประหารชีวิตแล้วปราบดาภิเษกตนเองขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าปดุงในปีพ.ศ. 2325 แล้วสุดท้ายนะครับก็ได้มีการประหารอาแซวุนกี้ด้วยจากนั้นนะครับพระเจ้าปดุงก็ครองราชย์อย่างยาวนานถึง37 ปีก่อนที่จะสวรรคตในปีพ.ศ. 2362 ต่อจากนั้นนะครับพระเจ้าจักกายแมงก็ได้ขึ้นครองราชย์ต่อจากพระเจ้าปดุงซึ่งพระเจ้าจักกายแมงนะครับเป็นหลานของพระเจ้าปดุงแต่เหตุผลที่ลูกของพระเจ้าปดุงไม่ได้ขึ้นครองราชย์นะครับเพราะว่าลูกของพระเจ้าปดุงเนี่ยได้ตายไปก่อนพระเจ้าจักกายแมงก็เลยได้ขึ้นครองราชย์แทนพระเจ้าจักกายแมงนะครับได้ขึ้นครองราชสมบัติในวันที่ 5 มิถุนายน พ.ศ. 2362 ในขณะที่มีพระชนมายุได้ 35 พรรษาพระองค์มีอัธยาศัยอ่อนโยนและมีความอ่อนแอด้วยทำให้พระมเหสีของพระองค์ก็คือพระนางแมนุและพี่ชายของนางคือมีนตาจีสามารถกุมอำนาจอยู่เบื้องหลังราชบัลลังก์ได้หลังจากที่พระเจ้าจักกายแมงขึ้นครองราชย์ได้ 12 ปีในปีพ.ศ. 2374 นะครับพระองค์เริ่มมีอาการทางประสาทจนอาการกำเริบไม่สามารถว่าราชการได้พระนางแมนุกับมีนตานจีต้องการกำจัดเจ้าชายสารวดีซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ที่สามารถสืบทอดราชบัลลังก์ได้และต้องการจะยกเจ้าชายยองย่านขึ้นเป็นกษัตริย์เจ้าชายสารวดีจึงเสด็จหนีไปรวบรวมผู้คนกลับมายึดอำนาจปลดพระเจ้าจักกายแมงลงจากราชบัลลังก์เมื่อปีพ.ศ. 2380 และขึ้นครองราชสมบัติแทนในพงศาวดารไทยเรียกพระองค์ว่าพระเจ้าแสกแมงหลังจากที่พระเจ้าแสงแมงได้ขึ้นครองราชสมบัติแล้วนะครับพระเจ้าแสงแมงก็ได้ประหารชีวิตพระนางแมนุมีนตาจีแล้วก็เจ้าชายยองยานส่วนพระเจ้าจักกายแมงนะครับก็ถูกกักบริเวณไว้จนสวรรคตในปีพ.ศ. 2389 ส่วนพระเจ้าแสกแมงนะครับก็มีอาการสติวิปลาสและถูกพระโอรสของพระองค์เองนะครับควบคุมตัวไว้ตั้งแต่พ.ศ. 2385 และสวรรคตในปีพ.ศ.
2389 หลังจากพระเจ้าจักกายแมงไม่กี่เดือน ซึ่งพระราชโอรสพระองค์นี้นะครับก็มีชื่อว่าพระเจ้าพุกาแมง ซึ่งต่อมาก็ได้เป็นกษัตริย์ด้วย แล้วถัดจากพระเจ้าพุกาแมงเนี่ยก็เป็นพระเจ้ามินดง ซึ่งเป็นน้องของพระเจ้าพุกาแมง แล้วก็เป็นพระเจ้าสีปอ จากนั้นพม่าก็เสียเมืองในที่สุดนั่นเองครับ